โทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันผิดไปแล้วจริงๆหัวเท็จพลาดไป ข้างเธอ โหลอะ โหล เฮ้ยได้ยินกูไหมเนี่ย
กูได้ยินเปล่า
เออได้ยินละ
ไอ้เหี้ยไมค์มันกว่า
ทำไมวะ
คือกูอะไปเอาไมค์คาราโอเกะมาต่อคอมไอ้เหี้ย
อ้าว
เดี๋ยวกูเปลี่ยนไมค์ก่อน
โอเคโอเค โอ้
เจ้าฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหล ไมค์คอนเดนเซอร์กูเจ๊งแล้ว
ทำไมวะ
แล้วมันเจ๊งไงเหี้ย
อ้าว
กูก็ไม่อาจตรัสรู้ได้ว่ามันเจ๊งเยี่ยงได้อย่างไร กูสั่งมาใหม่แล้ว แล้วแล้วมึงจะไปกี่โมงไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
มันเจ๊งไง
ไปไหนไปไหน
ไปพี่เด็ก
พี่แดกเหรอ น่าจะไปเย็น
ไม่อาจตรัสรู้ได้ว่ามันเจ๊งเยี่ยงได้อย่างไร กูสั่งมาใหม่แล้ว ไอ้นั้นมึงมาปั่นจักรยานแข่งกับกู
ๆฮะ
แล้วมึงมาปั่นจักรยานแข่งกับกู
จักรยานอะไร ปั่นจักรยานอะไรก่อน
โลกโหด
พี่แดกเหรอ อ๋อ น่าจะไปเย็น โอเค เข้าเลย กูกำลังเล่นกูกำลัง
จักรยานแข่ง
stream อยู่ ๆฮะ
มาปั่นจักรยานแข่งกับกู
จักรยานอะไร ปั่นจักรยานอะไรก่อน อ๋อ
เออ
เราได้เราได้ยินกูป่ะ
ได้ยิน
กูใช้ เสียงจาก ไมค์
เออ แล้วเสียงกูอุบาทว์ตัว
เสียงมึงอย่างอู้เลยอะโอม ได้ยินแต่มันอู้มาก ไม่ค่อยดัง มันฟังดูเก๋ๆอะ
กูเล่นอะไร
แป๊บนึงนะ กู stream อยู่เนี่ยเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย โอเค
กูเหรอ เรื่องใน
โอ้ย
การจอ ไม่รู้
โอเค จะเล่นเดทเร็วใช่ไหม ไอ้แบบรถไฟอะ เอาไอสัตว์ เดี๋ยว เข้าอันนี้ไปแล้วสักครู่ ไหนวะรหัสไหนนะ นานากิเหรอ เสียงมึงเบากว่าเสียงเพลงกูอีกอะขนาดกูเบาเสียงเพลงแล้วนะ
กูรู้มันเบา
เออแล้วมึงก็บูทไมค์ยัดกูเนี่ย
ใช่
โอ้
เออกูกำลังเชื่อม ติดต่อกับโรบัคอยู่
อ่า เล่นไงวะเนี่ย เวสบอล สปินชิป บอกให้กูทำเลย
รอรอ
ชูดอะพิสตัน บอกให้กูยิงปืนนี่ใช่
รอ
Please R to reload คือมึงพากูมาเป็นคาร์บอยยุคเก้าศูนย์ การสมิธ Go to Gunsmith and open the customable tab.
โอไมพันคอไว้เหรอ
โอ้ย เขาบอกให้กูไปซื้อม้าใช่
เออไม่รู้เลย เกมนี้มันสร้างความสดใสอยู่แล้ว
โอ้โห กูปีนเขาไม่ได้
เอาเหี้ยวิ่งไปปืน
กูอยู่ตรงรูป
ไอเกมไม่ใช่นี่ เดี๋ยวกูไปปล้นธนาคารของกู
กูอยู่ตรงรูปม้าเนี่ย
ไม่คือตอนนี้พวกเราเป็น พวกเราเป็นอาชีพคนเลี้ยงม้าเว้ยเขา แต่กูจะพามึงไปเป็นโจร
พี เอสที
อ่าม้ากู
นั่งไงอะ
ม้ามึงอำนาจม้า เดี๋ยวดูแผนที่ เฮ้ยกูเปิดแผนที่ไม่ได้สัตว์ เฮ้ยมีปืนด้วยไอ้
ยิงแม่งไอ้เหี้ย
น่ากลัวไม่ใช่ละ
ทำไมวะ
กูว่ากูเล่นแบบ แบบแน่เลย
ใช่ป่ะ
ต้องต้องเล่น เป็นไง นี่ไม่มันนะเนี่ยมันเล่นเกม โอ้
อ้อ
อำนาจออกมาอำนาจ
อ่าอ่าอ่า ออกแล้ว
ขณะที่กูยังหาไม่เจอ เออ เออ เอา อ๋อกูเขาข่าวบอลเลย กูเจอแล้วอำนาจ
เฮ้ย อืม
กูเพิ่งตรัสรู้วันนี้นี่แหละเหี้ยว่าไมค์คาราโอเกะแม่งใช้ไมค์คอมด้วย
Wild West อันเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละอัน